สวัสดีครับผม วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนสองห้าหกสามนะครับ วันนี้เราจะพามาดู นี่ครับ อันนี้คืออะไร อันนี้ก็คือ กิ่งตอนนะครับ กิ่งตอนลิ้นจี่จักรพรรดินะครับ รากมาแล้วนะครับ รากมาแล้วนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่ามันมืดแล้ว ก็มาถ่ายวิดีโอเกือบหกโมงแล้วนะครับผม นี่ครับรากมาแล้วนะครับ ลิ้นจี่จักรพรรดิ ก็ ทำไว้เยอะครับ ปีนี้ประมาณสักสี่สิบเออประมาณสักสองร้อยได้ครับ ตอนนี้นะตอนนี้นะครับที่มีอยู่ นะครับ ที่บอกไว้เมื่อ วิดีโอก่อนนะครับว่าทำกิ่งตอนลิ้นจี่ไว้ นะครับ นี่ครับก็ กิ่งใหญ่พอสมควรนะครับ ยังทำไม่หมดนะครับ ตรงนี้ก็ นี่ครับ รากมาแล้วครับ ขาวโจ๊ะเลยนะครับ นะ อันนี้เป็นจักรพรรดินะครับ กิ่งใหญ่ๆสวยๆนะครับ เพื่อนๆคิดว่ากิ่งละเท่าไหร่ดีครับ ถึงจะเหมาะสมนะครับ ลองบอกกันมาได้นะครับว่า กิ่งละเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ เสนอก็ได้ครับ แนวเสนอ เสนอแนวความคิดได้ครับ เราไม่ว่ากันนะครับ ซึ่งมันก็มีสิ่งมีชีวิต ตัวอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ย นะครับ อันนี้แค่สองต้นนะครับ ที่พามาดูนี้ มันยังอยู่ทั้งนู้นนะครับ อีก อีกหลายต้นครับที่ทำไว้ทำกิ่งไว้ นะครับ ซึ่งตอนนี้มันตรงนี้มันจะว่างๆโล่งๆนะครับ เหตุผลเนื่องจากไฟไหม้นะครับ อ่า เนื่องจากมันรกเกิน นะครับ ดูแลไม่ทั่วถึงแล้วทีนี้ไฟมันไหม้นะครับ ตรงนี้ก็เลยตายไป นะครับ ก็เลย เป็นอย่างที่เห็นนะครับ มันจะโล่งๆต้องหาอะไรมาเติมนะครับ ซึ่งก็ รอดูนะครับว่าจะเอาอะไรมาเติมดี นะครับ เดินเดินสักนิดนึงนะครับ เดินสักนิดนึง อึ๊บ โน่นนะครับ อยู่ข้างล่างโน่นที่ทำไว้นะครับ เดินลงไปดูสักหน่อยกันแล้วกันนะครับนะ นะครับ ไร่ภูลำเพชรของเรา นี่ครับ ระหว่างที่ลงไปก็ โน่นนะครับ ขึ้นนอนแล้ว มืดแล้วก็ขึ้นนอนแล้วนะครับ ก็คือน้องแพะของเรานั่นเอง นะครับ กินแล้วก็นอนครับ สบายอย่างกับแพะเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ขี้อย่างเดียว นะครับ อึบอึบอึบ มาดูครับ มาดู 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 ก็ไปนะครับ ต้นมันไกลไปสักนิดหนึ่ง อ่า นี่ครับ อันนี้ อันนี้ตอนที่หลังนะครับ เพราะนั้นรากก็ยังจะไม่มาแล้ว นะครับ แต่ว่าอันโน้นนะครับก็มาแล้วครับ เป็นบางกิ่งนะครับ อันนี้ตอนทีหลัง ตอนทีหลังประมาณสองอาทิตย์นะครับ นี่ครับ กิ่งประมาณนี้ครับ เพื่อนๆคิดว่าราคาเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมดี นะครับ อึ๊บอึ๊บอ่า เนี่ยนะครับ บางกิ่งก็รากมาแล้วนะครับ บางกิ่งก็รากยังไม่มานะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็มาแล้วนี่ครับขาวๆนะครับ โซนนี้จักรพรรดิทั้งหมดนะครับ นะครับ ส่วนลงไปข้างล่างโน้นก็จะเป็นหงหวยนะครับ ซึ่งคงไม่พาเดินลงไปดูครับไกล นะครับผมยังไงก็ วันนี้ ก็ดูไปเท่านี้ก่อนเนาะ นะครับ ส่วนอันนี้คือมะขามหวานนะครับ นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันนะครับ ที่เพจไร่ภูล้อมเพชรเกษตรตามใจของเรานะครับ และก็ ช่อง YouTube นะครับ ภูล้อมเพชรเกษตรตามใจนะครับผม เหตุผลที่ไม่ค่อยเห็นหน้าคนถ่ายนะครับ อยู่คนเดียวครับ ไม่มีคนถือกล้องให้นะครับ นะครับ แล้วก็เลย ต้องถือเองนะครับผม ยังไงก็ ฝาก เข้าไปดูในเพจได้นะครับ ถ้าอยากเห็นหน้านะครับ อยู่ในเพจมีหน้าอยู่ นะครับผม ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมวันนี้สวัสดีครับ